สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ มื้อนี้กลับมา มาปั่นนาครับ มาหว่านข้าวครับ ครับ มีทั้งรถเกี่ยวรถปั่นครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูกาล เพาะปลูกกันแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ไปหาเผิ่งมานะครับ เห็นเผิ่งไหม เห็นเผิ่งไหม สองหังครับ แต่ว่าเผิ่งที่เจอไว้ว่าจะไปเอาเมื่อเช้านี่หายหมดนะครับ เผิ่งหายสามหังครับเมื่อเช้านี่ เป็นที่น่าเสียดายครับ ก็เลยมาวานเข่าต่อ ขึ้นมากระสูงพอสมควรครับ ผม มันเป็นกอเป็นต้นขี้เหล็กอยู่ข้าง กอไผ่นะครับ ผมโน้มต้นขี้เหล็กลงมานี่ครับ มาผาดกอไผ่ อันมิมนี่อยู่หลังก่อเลยนะครับ บ่ทันได้ใส่ควันครับ ว่าสิบ่ใส่สิเป็นยังไง สิได้เข้าคุ้มตายักแม่บ่ เบิ้งครับ แม่บินบินบึงวังบึงวังกันเลยทีเดียว กะตัดค้อนแล้วฟังหนึงนะครับบ่ได้ใส่ค้อนเลย นะครับ แม่บินเต็มหัวอยู่ครับ ไม่ได้ใส่ควันนะครับ รังนี้ไม่ดุครับ รังขาวครับ หัวน้ำกับปิดตาแล้วก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใด ไปดูข้างล่างครับ จะตัดลงแล้ว ไม่มีมือจับนะครับ กะลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หางกะบ่ใหญ่ปานใดครับ อยู่ที่ราคาร้อยซาวครับแบบนี้ น่าจะเป็นของสตรีหมายเลขหนึ่งนะครับบ้านหมู่แปดเพิ่นสั่งไว้ ครับมาปั่นนะ อันนั้นพอเหล็กเพิ่นเกี่ยวเข่า รถขวมทบหรือจังใด รถเอียงๆนะครับรถ รถแก่เข่า ของ น้องนัดนะครับ ของลูกพ่อจอย สงสัยมันลมนะครับ